กลุ่มบริษัทสยามพิวรรธน์รวมพลังเหล่าพันธมิตรธุรกิจและหน่วยงานต่างๆ จัดโครงการสยามรวมใจไทยช่วยไทย รวมพลังช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย เปิดรับบริจาคสิ่งของที่จำเป็นทั้งอุปโภคและบริโภค ตั้งแต่วันนี้จนถึง ยี่สิบห้า ตุลาคมนี้
ก็ในกลุ่มของสยามพิวรรธน์นะคะ ก็เราได้เริ่มทำโครงการนี้มาตั้งแต่เมื่อประมาณ สิบ ปีที่แล้วนะคะ ก็เป็นโครงการที่เรา ช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางด้านต่างๆนะคะ โครงการนี้เนี่ยเราร่วมกับพันธมิตร ไม่ว่าจะเป็นพันธมิตรทางธุรกิจ ร้านค้าที่อยู่ในศูนย์การค้าทั้งหมดของสยามพิวรรธน์กรุ๊ปนะคะ รวมถึงลูกค้าที่เป็นลูกค้าประจำในฐานะคนคนไทยด้วยกันก็รวมพลังค่ะ เพื่อที่จะส่งมอบไม่ใช่สิ่งของแต่เป็นพลังทางใจสามารถผ่านภัยพิบัตินี้ไปได้ด้วยดีค่ะ ลูกค้าที่เดินผ่านไปผ่านมาที่ศูนย์การค้าทั้งสี่ศูนย์การค้า ไม่ว่าจะเป็นสยามเซ็นเตอร์ สยามดิสคัฟเวอรี่ สยามพารากอน หรือไอคอนสยามนะคะ เรามีจุดรับบริจาคนะคะ เครื่องอุปโภคบริโภค ยา แล้วก็เครื่องของใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยค่ะ ก็สามารถที่จะมาบริจาคได้ที่ลานพาร์คพารากอนนะคะ ศูนย์การค้าสยามพารากอน เราจะส่งต่อมอบให้กับผู้ประสบภัยต่อไปค่ะ
ขอให้ผ่านเหตุการณ์ครั้งนี้ไปได้แล้วก็ก็ขอให้เป็นกำลังใจให้ค่ะ
ขอให้ทุกคนผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปได้ด้วยดีค่ะ อดทนแล้วก็สู้ๆนะคะ
ประชาชนทั่วไปนะคะร่วมกันบริจาคได้ถึงวันที่ ยี่สิบห้า ตุลานี้ค่ะที่สยามพารากอนค่ะ